สวัสดีค่ะน้องมาจากทีมานชัยวัวชนแดนใต้นะคะวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคทุ่งสงซิตี้ที่จะทำการชนในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะ ตัวที่เน้นที่หน้าจอนี่คือโคแดงศรีวิชัยหรือว่าไอเชิมนะคะชิงเงินรางวัลกันที่ห้าแสนสองหมื่นบาทสวัสดีค่ะพี่เจ้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องมาจากทีมานชัยวัวชนแดนใต้ค่ะไม่ทราบว่าพี่เจ้าชื่ออะไรคะ
ชื่อว่าค่ะ
มาจากขายโคไหนพี่
ลูกลูกบ้านค่ะ
ลูกบานนะคะน้องวัวตัวนี้ของพี่ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อแดงศรีวิชัยหรือว่าไอเชิมค่ะ
โคแดงศรีวิชัยหรือว่าไอเชิมนะคะไอเชิมอายุกี่ปีแล้วพี่
ประมาณห้าหกปีค่ะ
ห้าถึงหกปีน้องเขาเป็นทายาทตัวไหนทราบไหมคะ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบนะคะน้องเขาบ้านการชนมาแล้วกี่ครั้งพี่
หนึ่งครั้งค่ะ
ล่าสุดชนะได้มา
ชนะเข้าแก้วค่ะ
ชนะที่โคแก้วตอนนั้นชนนานไหมที่โคแก้ว
ไม่นานค่ะ ประมาณยี่สิบวันนาที
ยี่สิบวันนาทีได้ทางชนของเขาแบบไหนพี่
ชนเรื่อยๆค่ะ
ชนเรื่อยๆนะคะวันชนนี่ใช้เข้าเดิมหรือว่าเข้าต่อ
ใช้ข้อเดิมค่ะ
เข้าเดิมเลยนี่ใส่ดอนไหมเชิม
ไม่นานค่ะ
ไม่ดอนจำควันไหมพี่
ไม่ค่ะข้าวได้ไม่ทุกคนเลย
ถามว่าน้องคนนอกเขาเขียได้ได้นะคะกับคนยิ่งเขาชอบไหม
ข้าวได้ค่ะค่ะ อ่ะชอบค่ะ
ชอบนะคะพาเดินอยู่วันกิโลนี้
ประมาณสองสามโลค่ะ
สองสามโลเริ่มเบาเริ่มพ้นยัง
เริ่มเลยค่ะ
ติดโครอบนี้มาน้องเขาซดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้พี่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แปดสิบไปแล้วถ้าเมื่อเขาเหลียวชนต่อเช้าได้ไหมพี่
ไม่ได้ที่ยังไม่ทำก็ไม่เลี่ยมก็ไม่ได้ดี
ไม่ทำเขาทีนะแต่ว่าเดิมพันนี้พร้อมไหม
<laughs> ค่ะ
พร้อมอยากให้ฟ้าถึง เอฟ ซี ผู้ติดตามของน้องก็สักนิดนึง
อ่าฝากทุกคนมาเป็นกำลังใจให้เชมด้วยนะคะ วันที่สิบเจ็ดคูซ่องค่ะ
มาเป็นหนึ่งใจแรงเชียร์ค่ะให้น้องเขาเอาเบี้ยวใช้รับขายขอขอบคุณสำหรับข้อมูลครั้งหน้ายังกอที่ในฟ้าสัมจิกกดติดตามเป็นใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะพี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ